มีข่าวน้ำของอุบลและมีข่าวน้ำของโคราชมาฝากเหมือนกัน
ครับ
ครับ
อ่ะเป็นยังไง
โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับมั่นใจว่าแล้งนี้มีน้ำกินน้ำใช้ไม่ขาดแคลนอย่างแน่นอนนะครับแต่ยังห่วงนาปรังนะครับที่น้ำไม่เพียงพอวอนลดพื้นที่นะครับปลูกพืชใช้น้ำน้อยพร้อมย้ำให้อบทนะครับสูบน้ำเข้าแหล่งน้ำดิบผลิตประปาสำรองไว้ครับ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับเผยถึงการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยแล้งที่กำลังจะมาถึงหลังจากผ่านพ้นฤดูฝนนะครับว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาในปี 67 นะฮะถือได้ว่ามีปริมาณน้ำฝนตกน้อยกว่าปี 66 ที่ตกอยู่เฉลี่ย 950 มิลลิเมตรนะฮะแต่ในปี 2567 ปริมาณน้ำฝนตกลงมาไม่ถึง 900 มิลลิเมตรทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำนะฮะทั้งขนาดใหญ่และขนาดกลางรวมทั้งหมด 23 แห่งนะครับมีปริมาณน้ำกักเก็บน้อย จึงได้ให้ทางจังหวัดโคราชนะครับจัดประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นประจำทุกสัปดาห์และได้วางแนวทางในการบริหารจัดการน้ำไว้นะฮะ4หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับโดยมีในด้านการบริหารจัดการน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเน้นให้ทุกอ่างเก็บน้ำนะครับต้องสนับสนุนน้ำเพื่อการประปาเป็นอันดับแรกจนกว่าจะผ่านพ้นในช่วงฤดูแล้งนะครับปี 2568 ซึ่งน้ำประปาของทางเทศบาลโคราชนะครับจะได้รับการสนับสนุนน้ำจากทางอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะฮะและอ่างเก็บน้ำลำน้ำแชะสำหรับการประปาส่วนภูมิภาครอบเทศบาลนครราชสีมานะครับ ขณะนี้ได้มีการสูบน้ำจากลำน้ำมูลมากักเก็บไว้จำนวน 4 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อผลิตน้ำประปาให้ประชาชนอีกด้วยครับ
กับทางนี้นะครับในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้นะครับโดยเฉพาะการผลิตน้ำประปาทุกภาคส่วนครับได้เตรียมความพร้อมไว้ยืนยันมีเพียงพอตลอดฤดูแล้งปี 2568 อย่างแน่นอนครับส่วนน้ำในภาคการเกษตรนะครับการปลูกข้าวนาปรังนะครับจากปริมาณน้ำที่มีอยู่จะไม่สามารถดูแลพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังได้ทุกพื้นที่โดยเฉพาะนะครับพื้นที่นอกเขตชลประทานจำเป็นต้องลดและรณรงค์นะครับให้มีการปลูกพืชใช้น้ำน้อยเพื่อลดความสูญเสียจากการปลูกข้าวนาปรังสำหรับน้ำเพื่อภาคอุตสาหกรรมและรักษาระบบนิเวศนะครับมีเพียงพออย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามนะครับขอให้ประชาชนทุกพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับหากพบเจอแหล่งน้ำที่สามารถสูบน้ำเข้าสู่แหล่งน้ำดิบเพื่อการประปาได้ขอให้ดำเนินการนะครับเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนสำหรับสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมา 4 แห่งนะครับได้แก่อ่างเก็บน้ำลำตะคองมีปริมาณน้ำคิดเป็น 33.28% ครับอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงมีปริมาณน้ำคิดเป็น 55.43% ครับอ่างเก็บน้ำลำมูลบนมีปริมาณน้ำคิดเป็น 60% ครับและอ่างเก็บน้ำลำแซะคิดเป็น 55% ครับ
นี่ก็คือทาง มั่นใจเลยว่าทางโคราชนี่น้ำไม่แรงอย่างแน่นอนเพราะว่า
แต่ก็ใช่แต่ท่านก็ยืนยันมาอีกทีหนึ่งแนะนำเตือนแล้วกันว่าในส่วนของการทำนาปรังนะครับก็งดไปก่อนนะครับในช่วงนี้
ครับ นาปรัง ครับ อาจจะลดลงหน่อย
ลดลง
แล้วก็ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยครับผม
ใช่ครับ